จุดวางตำแหน่งสายเบรกต้องระวังนะฮะรถสายย่อดูครับ เวลาบรรทุกของแล้ว ขาเบรกนั้นจะขึ้นไปกระแทกสายเบรกซึ่งสายเบรกนั้นมันเป็นสายเบรกอ่อนเป็นสายยาง ถ้าเหล็กตัวนี้ขึ้นไปกระแทกนานๆเข้า จะทำให้สายเบรกรั่วนะฮะหรือสายเบรกขาดได้ น้ำมันก็จะรั่ว ดังนั้นไอ้ขาตัวนี้นะฮะที่เป็นตัวรับสายเบรกเนี่ยนะฮะตัวนี้ต้องระวังให้ดีต้องวางในตำแหน่งที่อย่าให้มันติดนะครับแล้วก็ถ้ารถยิ่งมีคานโช้คไฟด้วยนี่ก็คือข้อเสียเลยที่ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่คิดว่ามันจะเป็นข้อเสียที่ร้ายแรง อย่าลืมนะฮะวิ่งไปแล้วถ้าเกิดแป๊บเบรกแตกขึ้นมาหรือว่าสายเบรกแตกขึ้นมานั่นหมายความว่าเบรกไม่อยู่นะฮะดังนั้นต้องระวังนะครับหน้าจุดนี้ เห็นไหมครับว่ามันมีรอยอยู่ เดี๋ยวเลื่อยลงมานะฮะเดี๋ยวผมจะตัดแต่งให้ใหม่นะฮะจุดนี้สำคัญครับ